ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับคาตานะแบบฟรีๆหรือว่าสอนรับของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับของฟรีเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์มานะครับเนาะว่าพี่รายงานของฟรีนะครับที่แบบว่าจะเข้าไทยตลอดเลยนะครับเนาะลองรายงานแบบว่าของที่รับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยในตอนนี้บ้างนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาสอนรับของฟรีนะครับหรือว่ามารีวิวของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้สามารถรับอะไรได้บ้างนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่พี่เขาบอกเลยนะครับน้องว่าสิ่งที่เราสามารถรับได้นะครับน้องก็คือพี่จะสอนรับแบบว่าของที่รับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับไม่ใช่กิจกรรมสายเติมด้วยนะครับก็คือสายฟรีก็สามารถรับได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟรีต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าจะสอนรับแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ หนึ่งร้อย บาทนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้รหัสอะไรนะครับน้องๆมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของรหัสโมเอฟนะครับส่วนรหัสจะอยู่ด้านล่างตรงที่เราสุ่มเลยนะครับแล้วก็เราไปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหก็ได้คุ้มจริงๆนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาสุ่มแบบพี่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละ สิบ ไอ ดี แถมมีเครดิตด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับมีการแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าตีนเพชรก็ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าอยากได้ก็คือกดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกติกามีแค่นี้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับไม่ใช่กติกายุ่งยากอะไรเลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของของฟรีๆนั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับที่แบบว่าควักกระเป๋าตังค์ตัวเองแจกเลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมฟรีๆกันเลยดีกว่านะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่จะรายงานแค่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดียวเลยนะครับวันนี้นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าเราสามารถรับของฟรีๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคาตานะฟรีๆนะครับเราก็จะมีทางด้านของ ice wall ฟรีๆนะครับแล้วก็ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้ครับเล่นได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับพี่เพิ่งมารีวิววันนี้นะครับเนาะก็ขอโทษที่ล่าช้าละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะอยู่ขวาบนนะครับน้องๆก็จะเป็นแบบว่า เป็นหนังสือนะครับเนาะก็คือให้เราจิ้มเข้ามานะครับก็จะเจอประมาณนี้นะครับเนาะที่จริงมันก็มีแบบว่าหนังสือนะครับที่แบบว่าเป็นหนังสือตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราต้องได้เติมเพชรนะครับเนาะแต่นั้นอย่าไปวุ่นกับมันดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับเนาะก็คือต้องรับของฟรีดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวนั้นนะครับเนาะก็คือแค่เติมหนึ่งเพชรนะครับเนาะก็ไม่ได้อะไรเยอะนะครับเนาะก็สามารถปลดได้นะครับถ้าคนไหนอยากปลดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหนังสือตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีของในนั้นด้วยนะครับแต่พี่ขอบอกเลยครับว่าหมดเพชรเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นของฟรีนะครับเนาะก็คือจะมีขวาบนนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้สะสมนะครับเนาะเพื่อรับนะครับในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของเงินนะครับเนาะบัตรปืนด้วยนะครับแล้วก็บัตร อีโว ด้วยประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นของคร่าวๆนะครับที่แบบว่าทุกคนเข้ามาเล่นเกมนะครับก็แบบว่าคิดทุกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าคนไหนเข้าเล่นเซิร์ฟไหนนะครับก็จะรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้จะได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีที่เราสามารถเก็บสะสมได้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีทางด้านของการล็อกอินด้วยนะครับเนาะก็คือการล็อกอินนะครับก็เป็นทางด้านของตัวนี้นะครับเนาะสำหรับการล็อกอินนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นของที่กากมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมล็อกอินนะครับน้องๆเราก็จะได้ในส่วนตรงนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น airdrop อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการล็อกอินนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับวงน้องก็คือแบบว่ารับได้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะย้ำนะครับว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็วันที่ สิบเก้า เข้าเกมมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะเข้ามารับตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับเนาะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือมีดีกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไม่มีการเก็บโทเค็นนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้โคตรดีเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ต้องเก็บโทเค็นให้ยุ่งยากนะครับเนาะแต่เราจะได้ทำภารกิจแทนนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะก็คือถ้าเราสังหารศัตรูได้ห้าสิบคนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของคาตานะแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าช่วงนี้ จี เอ็ม แจกคาตานะแบบรัวๆเลยนะครับเนาะเมื่อก่อนไม่แจกนะครับเนาะพอได้แจกก็คือแจกเยอะมากๆเลยนะครับเนาะ skin ตัวนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ที่สองแล้วนะครับเนาะที่แบบว่าแจกฟรีๆนะครับเนาะแค่สังหารห้าสิบคนนะครับเนาะแล้วก็สังหารได้หมดอะไรก็ได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโหมด ซี ซี หรือว่าโหมด rank นะครับเนาะแต่พี่แนะนำเล่นโหมด rank ดีกว่านะครับหรือว่าโหมดธรรมดาดีกว่านะครับเนาะก็คือเราจะได้สังหารเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะได้เร็วขึ้นนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ารับคาตานะแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเราจะได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าคาตานะอย่างเดียวนะครับของฟรีก็มีเยอะมากนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับว่าคาตานะตัวนี้นะครับเนาะก็คือสวยมากๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับวงน้องเพราะว่าเป็นคาตานะนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ skin ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับใครที่แบบว่าชอบแบบว่าสายเขียวนะครับเนาะหรือว่าชอบคาตานะสีเขียวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสายฟรีนะครับเป็นคาตานะแบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีห้ามพลาดละกันนะครับเนาะสำหรับคาตานะประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วสังหารศัตรูในเกมให้ได้ห้าสิบคนเท่านั้นนะครับเนาะก็ รับไปเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าภารกิจโคตรง่ายนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงก็ทำได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ของฟรีก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็คือภารกิจแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะสมมุติว่าถ้าเราอยากได้หมวกอันนี้นะครับเนาะเราต้องลงไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยไอวอลตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะเป็นภารกิจของมันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่าแต่ละไอเทมแต่ละอันนะครับเนาะก็คือแบบว่าภารกิจจะแตกต่างกันไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแต่ละไอเทมนะครับเนาะก็คือภารกิจจะไม่เหมือนกันนะครับเราต้องไปอ่านให้ดีๆนะครับเนาะเพื่อมาทำแล้วก็ไปรับอะไรประมาณนี้นะครับเนาะยกตัวอย่างไอวอลตัวนี้นะครับก็คือลงเล่นโหมดทั่วไปสิบห้าเกมนะครับแล้วก็บีมาเชเต้ตัวนี้ด้วยนะครับที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่ารับได้แบบฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะเพียงแค่เราลงไปทำภารกิจในเกมนะครับเนาะก็ถือว่าภารกิจในเกมนะครับเนาะโคตรง่ายนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ารับกันได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็โคตรง่ายเลยนะครับเนาะก็จะเปามาเลยเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของฟรีๆนะครับน้องๆก็ต้องเข้าไปอ่านด้วยนะครับเนาะว่าภารกิจต้องทำยังไงบ้างนะครับหรือว่าเราอยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับเราก็ทำอันนั้นก่อนเลยนะครับเนาะก็เราสามารถเลือกทำได้เลยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับเนาะแต่พี่แนะนำก็คือลงเล่นโหมด สี่ สี่ ดีกว่านะครับเราจะได้ทุกอันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับเนาะยกเว้นอันแรกนะครับที่แบบว่าสังหารศัตรูให้ครบห้าสิบนะครับที่จริงก็โหมด สี่ สี่ ก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเราฆ่าได้นะครับเนาะแต่ถ้าเราฆ่าไม่ได้ก็คือแบบว่าจะนานนิดนึงนะครับเนาะจะเสียเวลานิดนึงนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็รวมๆทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็มีคาตานะนะครับเนาะแล้วก็มีหมวกนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin มาเชเต้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ไปฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มี ice wall ด้วยนะครับเนาะของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะเรายังสามารถมารับตรงนี้ได้อีกนะครับเนาะเพียงแค่เราเข้ามากิจกรรมนะครับก็จะเจอนะครับกับภารกิจหรือว่าของที่เราสามารถรับได้นะครับก็คือบัตรช่องห้องแบบไม่จำกัดแปดชั่วโมงนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตาล่านะครับที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของ skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นใบตองนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือภารกิจ login นะครับที่แบบว่าแต่ละวันเราจะได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นภารกิจนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ทำแล้วก็ได้เก็บแต่ละวันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าของฟรีเยอะจะจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าของฟรีทั้งหมดทั้งมวลในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มีประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เป็นของเติมแล้วนะครับเนาะก็สามารถไปเลือกดูได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะหรือว่ายังไม่รู้นะครับก็ดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าของฟรีมีจุดไหนบ้างนะครับเนาะเราก็มีตรงไหนบ้างอะไรประมาณไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะรับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้าไปเก็บนะครับเนาะในส่วนของไอเทมในเกมละกันนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่เคยมีคาตานะ จี เอ็ม ก็แจกให้แล้วนะครับอีกไม่นานนะครับเนาะ จี เอ็ม ก็ จะมีการแจก skin หมัดด้วยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าขอ spoil ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า skin หมัดก็อีกไม่นานนะครับจะเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนจริงนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย